เปิดน้ำ เปิดน้ำเปิดไฟเลย ฝั่งนี้ก็ เปิดไฟแบบนี้เลย เฮ้ยสวย นะนี่ดู เปิดไฟแบบนี้เลย มีรถ มีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันเนาะ นี่ เปิดไฟแบบนี้เลย อลังการมาก โอ้โห วิ่งออกกำลังกายเลย มีคนวิ่งออกกำลังกายนะใช่ไหม เนี่ย เปิดไฟแบบนี้เลย สวยมาก โอ้ ฝั่งนั้นเป็นราชวังนะครับ ราชวัง ประดับแบบนี้เลย ต้นไม้ก็เอา ไฟเนาะ ทำไว้แบบนี้สวยเลย โอ้โห ทำได้ขนาดนี้เลยเมืองไทย ไม่ กลัวเปลืองไฟกันเนาะ <laughs> โอ้ยนะ คือมันรวยแท้ รวยแท้ เจริญแท้ เพิ่น เจริญจริงๆ เมืองไทยเลย ทำได้ขนาดนี้เลย โอ้ จักรยานวิ่งก็มี มีคนมาวิ่ง เดิน งานนี้ แล้วก็ถนนนี่ร่มรื่นเลย เห็นแต่ต้นไม้เนาะ ร่มรื่นดีนะ มีแต่ต้นไม้ โอ้ย ร่มรื่น วิ่ง ให้เดินแค่ข้างหน้าก็ สบายแล้ว โอ้โห ทำได้ เปิดไฟแบบนี้ สุดยอดจริงๆเมืองไทย
มาตรวจทีคือมันหายหมดแล้ว ไอ้เราก็รู้ที่ตกอยู่ประมาณ
โอ้ เนอะ เขาทำได้ขนาดนี้ สวยจริงๆสวยมาก เปิดไฟ เฮ้ย โอ้ยไกล เดินกันยาวเลย นี่รถบรรทุก นี่ โอ้ย สวยงามจริงๆ พี่น้อง ดูเอาเด้อ สวยงามจริงๆ มีอะไรกันนะ เกิดอุบัติเหตุนะ เปิดมิเตอร์เค อุ้ย เปิดไฟสวยเลย ยาวเลย รถติดยาวเลย ร่มรื่นดีเนาะ ว้าว ยาวมากทุกคนตรงนี้ สวยงามเลยต้นไม้เต็มเลย ดูต้นไม้ก็เต็มเลยถนนเส้นนี้ โอ้โหอันนี้ก็ดอกไม้ขาว สะอาดงามตา สวย ดูทุกคน สวยเลยดอกไม้นะ โอ้ย สวยงามมาก นี่ จักรยาน สวยงดงามเหลือเกิน ประดับไฟแบบนี้ เอาเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวมันก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สำบายดี บ๊ายบาย พบกันใน EP ต่อไป